สวัสดีครับ พบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาพาน้องๆนะครับ setting ค่าต่างๆนะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับ หรือคนที่อยากจะปรับ แต่ว่ายังปรับไม่เป็นนะฮะ เราจะมาเจาะลึกในระบบ setting ตรงนี้เลยครับผม อันดับแรกนะครับ การที่เราสร้าง User หรือว่าสร้าง ไอ ดี มานะครับ เราจำเป็นจะต้องผูกนะครับ นี่เลยครับ มี Facebook มี Game Center นะครับสำหรับ iOS เวลาที่เราเปลี่ยนเครื่องนะครับ หรือว่าสูญหายนะครับ ไอ ดี ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ถ้าเราจำรหัสได้ด้วยนะ อันดับที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ Select Change นะครับ ก็คือการเลือกธง เลือกทีมที่เราชอบนั่นเองนะฮะ ก็จะมีหลายหลายลีกมากเลยนะครับ มีเกือบทุกลีกเลยนะ ที่ อี เอ มีลิขสิทธิ์นะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเลือกพรีเมียร์ลีกกัน ในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ครับผม เข้ามาวิวนะครับ นะครับ ก็จะมีธงให้เราเลือกนะฮะ ธงตัวนี้หมายความว่าเวลาที่เขามาเตะบ้านเราเนี่ย ก็มาใช้สนามของของสโมสรแห่งนี้ด้วยนะครับ ชอบสโมสรไหนเราก็เลือกไปเลยนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของตรงนี้บ้างครับ ภาษานะครับผม ณ ปัจจุบันนะต้องบอกไว้ก่อนว่ายังไม่มีภาษาไทยนะ ตอนนี้มีภาษาเยอะมากๆเลยนะฮะ แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะ ภาษาจีนก็มีแล้ว เกาหลีก็มีแล้วนะ ยังไม่มาถึงไทยนะฮะ ตอนนี้ก็ยังใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางก่อนแล้วกัน ต่อมานะครับ มันเป็นในเรื่องของกราฟิกนะครับ ตรงนี้นะครับผม กราฟิกเรามีให้ปรับแค่สามแบบนะครับ ก็คือแบบ High นะครับ แบบภาพแบบสวยๆนะฮะ มีกองเชียร์เต็มสนามนะครับ ภาพนี่แบบว่าเหมือนตัวจริงนะครับ แบบที่สองก็คือแบบ คือแบบภาพต่ำมากนะครับสำหรับมือถือที่สเปคต่ำนะครับ เล่นๆแล้วกระตุกนะฮะ แนะนำว่าโหมดนี้น่าจะดีนะฮะ very low นะครับ ก็ไม่มีผู้ชมคนดูอะไรนะฮะ ก็นักเตะก็เป็นแบบ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่เล่นได้นะครับ อันที่สามก็จะเป็นกลางๆหน่อยนะฮะ มีผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะฮะ หน้าตาของนักเตะก็ใกล้เคียงนะฮะ อันที่สี่ก็ปุ่มนี้ครับผม ปุ่มการแจ้งเตือนต่างๆ Push Note นะฮะ อ่า Push Note มีอะไรบ้างส่วนใหญ่เราก็จะเปิดไว้หมดนะครับผม ทีนี้ความสำคัญมาอยู่ตรงนี้ฮะ มันมาอยู่ตรง Control Visual และ Audio นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปที่โหมดการแข่งขันเลย เราจะมาดูว่าความแตกต่างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ เราเข้ามาที่สนามของทีมอะไรไม่รู้ อ่ะ อันดับแรกนะครับ เรากด เมื่อกี้กดตรงตรงตรงนี้แล้วก็เข้ามาเลือกตรงนี้ครับ ก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มในในเรื่องของการ setting ปุ่มต่างๆนะครับ พอเราเปิดตรงนี้นะฮะ มันก็จะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ มันจะเป็นแบบปุ่มเดียวเลย รวบรัดเสร็จสรรพอยู่ปุ่มปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะครับ นี่ครับ จะวิ่งจะอะไร จะยิงจะอะไรเนี่ย เราจำเป็นจะต้อง นะครับ กดแล้วก็เนี่ยต้องใช้ ต้องใช้นิ้วจิ้มเอานะฮะ ซึ่งมันก็บางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ทันใจเราไง เราอยากจะส่งหรือว่าเราอยากจะอยากจะชิปไปให้คนอื่นเนี่ย มันมันชิปไม่ได้ มันควบคุมได้ไม่ค่อยดีนะฮะ ดังนั้นปุ่มนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็เลยขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับ ปุ่มที่สอง ปุ่มนี้นะครับ เวลาที่เราหลุดนะ ถึงเราจะไม่หลุดนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่หน้าจอเนี่ยนะครับ บอทมันก็จะเล่นให้นะครับ เขาเรียกว่า Auto Pass and Shoot นะครับผม ก็คือจะส่งให้แล้วก็นำลูกฟุตบอลเนี่ยเข้าไปยิงให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็เปิดไว้ก่อนนะฮะ เผื่อเราหลุดนะ เผื่อเราหลุดมันก็จะเล่นให้ต่อเนื่องเรานะครับ บางทีนะฮะ เผลอๆนะบอทเล่นชนะคนผู้เล่นด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าเราเปิดปุ่มนี้นะฮะ สมมุติถ้าเราไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้มันก็จะเลี้ยงไปคนเดียว มันไม่ส่งให้ใครเลยฮะ มันจะเลี้ยงไป แล้วเลี้ยงไปอย่างเดียวเลยฮะ เนี่ยครับ ทีนี้พอเราเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้บ้างนะฮะ บอทเล่นให้เราเลยนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะส่งบอลนำบอลเข้าไปยิงอะไรประมาณนี้นะฮะ ปุ่มนี้ก็เลยต้องเปิดไว้นะครับผม ปุ่มที่สามนะครับ ในเรื่องของการ defense นะ สมมุติว่าเราเสียบอลนะ เสียบอลแล้ว ถ้าเราไม่เปิดปุ่มนี้นะครับ ทีมเราก็จะไม่ไล่บอลเลย โอเค ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราปล่อยให้บอทให้บอทเล่นเองแล้วนะครับ นะครับ บอทก็จะไม่ไม่ไล่บอลเท่าไหร่นะฮะ นะครับ บอทก็จะไม่ไล่บอลประมาณนี้ฮะ ก็คือไล่ไล่แค่ตัวเดียว ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของจอยสติ๊กนะครับ จอยด้านด้านด้านตรงนี้เรานะครับ เวลาที่เราเล่นเนี่ย บางทีนิ้วนิ้วเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ มันเลื่อนตามนะ floating ก็คือเลื่อนตามเรานะครับ ถ้าเราปิดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะ fix ปุ่มอยู่ที่เดิมนะฮะตอนนี้เราเปิดนะฮะ สังเกตปุ่มตรงนี้ฮะ มันจะตามเราเนี่ยถึงเราจะขึ้นไปขนาดนี้นะฮะ ขึ้นไปปุ่มมันขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ มันก็ตามเรานะทีนี้เดี๋ยวเราปิดนะครับผม ตรงนี้เราปิดนะฮะ พอปิดปุ๊บนะครับ ถึงแม้มือเราจะเนี่ยสังเกตดูฮะ มือเราจะขยับขึ้นสูงขนาดไหน แต่แต่ปุ่มมันอยู่ที่เดิมฮะ อันนี้แล้วแล้วแต่สไตล์ว่าถนัดประมาณไหนนะฮะ แต่ว่าเวลาพี่เล่นก็มือมันก็ไปทั่วไปที่ฮะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะฮะในการปรับตามนิ้วเราแล้วกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของขนาดนะครับ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะฮะ อันนี้เป็นขนาดเล็กขนาดเล็กนะฮะ เดี๋ยวเราจะปรับตรงนี้ให้ให้เป็นขนาดใหญ่นะฮะ ปุ่มนี้ฮะขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เลย นะฮะ แล้วแต่ความชอบนะฮะ บางคนชอบแบบเล็กๆก็พอ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มด้านขวามือเป็นปุ่มฝั่งนี้เรานะฮะ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะฮะ ตัวนี้เป็นขนาดเล็กนะฮะ มีขนาดใหญ่ กว่านี้ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวปรับให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะ นี่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับผม เมื่อกี้เล็กๆเองนะ พอปรับปุ๊บใหญ่เลยนะฮะ เหมาะสำหรับมือถือเครื่องเล็กนะฮะที่แบบปุ่มมันเล็กอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะปรับให้มันใหญ่ได้นะครับผม ด้วยตรงนี้ฮะ Large Button นะครับ ในส่วนนี้นะครับ Game Control ตัวนี้มันจะสลับกันนะครับ เป็นปุ่มปุ่ม button เนี่ยจะมาอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ปุ่มควบคุมทิศทางอยู่ด้านขวา เดี๋ยวลองสลับให้ดูนะฮะเนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะยังงงงงงงนิดนึง เอ๊ะปุ่มอยู่ทางนี้ แล้วก็ไอ้ปุ่มเนี่ยอยู่ทางนี้ทิศทางอยู่ทางนี้ ก็จะงงๆหน่อยนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของ feedback นะครับ Visual Feedback on นะฮะ ก็ อันนี้ก็เปิดไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเรดาร์นะครับ ถ้าเราปิดไม่มีเรดาร์ให้ดู ซึ่งมันก็ค่อนข้างยากนะฮะ สำหรับ ใครหลายคนที่ที่ติดตรงนี้นะฮะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ อยากจะให้สอนอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ